ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Vibe ช่องสำหรับคนรักรถที่ต้องการรู้ลึกเรื่องรถใหม่ รีวิวตรงไปตรงมาและอัปเดตล่าสุด Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในปีนี้โดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยที่นิยมใช้งานรถกระบะทั้งในเมืองและพื้นที่ชนบท การพัฒนาล่าสุดของ Toyota ในรุ่น Hilux ครั้งนี้ยังคงเน้นจุดเด่นด้านความทนทาน ความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพที่เหนือชั้นรถรุ่นนี้มาพร้อมกับการออกแบบใหม่ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ผสานความทันสมัยทั้งในด้านรูปลักษณ์และเทคโนโลยี ทำให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะใช้เพื่อการขนส่งงานก่อสร้าง หรือแม้แต่การท่องเที่ยวและกิจกรรมกลางแจ้งก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับโฉมให้ดูดุดันและบึกบึนมากยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและมีมิติที่ชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบหกเหลี่ยมที่แสดงถึงความดุดัน มาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่มีประสิทธิภาพในการส่องสว่างสูง ตัวถังมีความโค้งมนลดแรงต้านอากาศ เสริมด้วยซุ้มล้อที่ออกแบบให้รองรับล้อขนาดใหญ่ยิ่งขึ้น กันชนหน้าและหลังดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยและแข็งแรง มีการปรับดีไซน์ของฝากระโปรงหน้าให้มีช่องระบายอากาศเล็กๆ เพิ่มความสปอร์ตและช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลาย เช่นสีขาวมุกสีดำเมทัลลิก สีแดงสีเทาเข้ม และสีฟ้าเข้มเพื่อตอบโจทย์รสนิยมของผู้ใช้ที่หลากหลาย ห้องโดยสารภายในของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความทันสมัย หรูหราและใช้วัสดุคุณภาพสูงมากขึ้นแผงคอนโซลหน้าถูกจัดวางอย่างมีระเบียบ ใช้งานง่ายและสวยงามเบาะนั่งหุ้มหนังหรือผ้าคุณภาพสูงขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก เบาะคนขับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าในบางรุ่นเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมได้ทั้งระบบเสียง โทรศัพท์และระบบนำทางหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด แปดถึงสิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธและ Wi-Fi ระบบเสียงคุณภาพจาก เจ บี แอล หรือ Pioneer มีให้เลือกในรุ่นสูงสุดพร้อมกล้องรอบคันที่ช่วยในการจอดและการขับขี่ในพื้นที่แคบ ในด้านเครื่องยนต์ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองทันใจระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อมีระบบบล็อกเฟืองท้ายและระบบช่วยปีนเขา เพิ่มสมรรถนะการขับขี่ในพื้นที่วิบาก ช่วงล่างใหม่แบบปรับจูนเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแกร่ง มั่นใจในทุกเส้นทางที่ต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางหรือเส้นทางออฟโรด ระบบความปลอดภัยของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มเทียบเท่ารถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และ บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน แดก ระบบเตือนการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมควบคุมพวงมาลัย Lane Departure Alert with Steering Assist ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitor และระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงบริเวณหัวเข่าและม่านนิรภัย พื้นที่บรรทุกของกระบะท้ายยังคงกว้างขวางและใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีหูเกี่ยวที่แข็งแรงพื้นปูกันลื่น และสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นแร็คหลังคา sport bar หรือ roll bar สำหรับขนสัมภาระขนาดใหญ่ ความสามารถในการลากจูงยังคงยอดเยี่ยม สามารถลากจูงพ่วงหรือเรือได้มากกว่า สาม ตันในบางรุ่นยังมีระบบควบคุมการทรงตัวขณะลากจูง Trailer Sway Control เพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้นเมื่อใช้รถในภารกิจหนัก ในส่วนของรุ่นย่อย Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายระดับตั้งแต่รุ่นมาตรฐานสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ ไปจนถึงรุ่นพิเศษอย่าง Hilux Revo Rocco หรือ จี อาร์ Sport ที่เน้นความสปอร์ตและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบจัดเต็ม รุ่น จี อาร์ Sport มาพร้อมชุดแต่งพิเศษทั้งภายนอกและภายใน ช่วงล่างแบบสปอร์ตพวงมาลัยและเบาะนั่งแบบ จี อาร์ พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่และระบบเบรกพิเศษ Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเป็นรถกระบะที่ใช้งานได้ครอบคลุมที่สุดทั้งการใช้งานประจำวัน การเดินทางไกลและการใช้งานเชิงพาณิชย์สมรรถนะอันยอดเยี่ยมควบคู่กับความปลอดภัยระดับสูง ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงครองใจผู้ใช้ทั่วโลกและประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาใหม่ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้รถดูดีและขับสนุกยิ่งขึ้น แต่ยังเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะในเมืองหรือบนเส้นทางทุรกันดาร หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆรีวิวแบบละเอียดและสาระดีๆจากโลกยานยนต์อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Vibe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราจะนำเสนออีกมากมายในอนาคต ขอบคุณที่รับชม ฉันได้เขียนสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพันห้าร้อย คำเกี่ยวกับ Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยตามคำขอแล้วหากต้องการแก้ไขหรือต่อยอดในส่วนใดเพิ่มเติม เช่นเพิ่มข้อมูลรุ่นย่อยหรือเปรียบเทียบกับคู่แข่ง แจ้งได้เลยครับ